ได้เข้าไปเรียนในคอร์สโอป้าในวันนี้นะคะ ก็เทคนิคการพูดนะคะ เราก็ได้รู้ว่าเราไม่ต้องมีเนื้อหาอะไรมากมาย หัวข้ออะไรมากมายค่ะ เป็นชีวิตของเราเลยนะคะ พี่พรได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มตรงนั้นนะคะ ที่ครูโอป้าได้จัด แชร์ประสบการณ์นะคะ คือเหมือนเราไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ พูดออกมาเกี่ยวกับชีวิตของเราเลยค่ะ เล่าเรื่องของเราออกไปอ่ะเนี่ยทำให้พี่พรได้รู้เลยว่าไม่จำเป็นต้องมาคิดมากเลยว่าเราจะต้องคิดอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะ ก็ มีแต่เรื่องราวของเราอะค่ะ พูดแต่เรื่องราวของเรา แล้วก็ค่อยเสริม พอเราพูดไปแล้วก็ค่อยๆเสริมตัวนั้นตัวนี้เข้าไป เสริมการขายเข้าไป เสริมอะไรเข้าไป ทำให้เข้าใจเลยว่า ทำให้พี่พรเข้าใจเลยว่า ไม่จำเป็นต้องคิดหัวข้อ คิดคอนเทนต์นานขนาดนั้น พูดในสิ่งที่เราพูดได้ค่ะ พูดในสิ่งที่เราเป็น พูดในสิ่งที่เราทำได้ เรื่องราวที่เราเคยผ่านมานะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีความประทับใจมากเลยนะคะ ได้เจอกับกลุ่มเพื่อนหลายๆคนนะคะ แล้วก็ได้ไปเจอกลุ่ม เพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ยินดี ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณครูป้า ขอบคุณทุกๆคนที่แชร์ประสบการณ์ให้กับพี่พรนะคะ